คลิปที่แปดนะครับ คลิปที่แปด เอ่อ การวางข้อต่อท่อขนาดสิบเซน ไปบน ไปบนปากท่อได้ผลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้อต่อท่อกันนะครับจึงเกิดไอเดียใหม่ ไอเดียนี้น่าสนใจมากครับ เห็นไหมครับ ไอตรงท่อสี่นิ้วที่ผมที่ผมเอามาต่อแค่วางทับไปเฉยนะครับ วางไม่เนียนด้วยนะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดช่องหรี่เต็มที่แล้ว แต่ว่าอุณหภูมิมันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันได เพราะว่าเป้าหมายของเราคือมากกว่า แปดร้อยยี่สิบ ผมมีท่อขนาดหนึ่งเมตรที่จะต่อ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมทดลองต่อ ท่อยาวแค่สิบเซนครับ เอาไปวางแหมะเท่านั้นเองครับ ปรากฏว่าดูเส้นสีเขียวครับ เส้นสีเขียวคืออุณหภูมิใต้เตาครับ เส้นสีฟ้าเส้นสี เส้นสีฟ้าอุณหภูมิกลางเตา เส้นสีดำอุณหภูมิบน ทั้งสามเส้นขยับขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเส้นสีเขียวเห็นไหมครับ ขยับขึ้นจนตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิ แปดร้อยหกสิบหก นะครับ กลางเตา แปดร้อยสามสิบสาม แล้วก็บนเตาเนี่ยแปดฝาบนบนเพดานแปดร้อยยี่สิบห้า จุดที่หนึ่งนะครับ มากกว่า มากกว่า แปดร้อยยี่สิบ ตามที่ผมต้องการละ นะครับ เวลาที่มันขึ้นมาถึงสามจุดเนี่ยมากกว่า แปดร้อยยี่สิบ ก็คือห้าโมงเย็น ผมก็จะจับเวลาไปถึง ไปเรื่อยๆครับจนถึงหกโมงเย็น หกนาฬิกานะครับ หกนาฬิกา ถึงจะปิดเตา ก็เป็นมากกว่า แปดร้อยยี่สิบเนี่ยอยู่หนึ่งชั่วโมงตอนแรกผมจะทำสองชั่วโมง เอาเดี๋ยวเผาซ้ำๆกันนะครับเอานี้หนึ่งชั่วโมงเตาถัดไปจะทำ condition หรือว่าเงื่อนไขเหมือนกันทุกประการเนี่ย จะทำสองชั่วโมงนี้ดีไหมครับแล้วก็เตาต่อไปเป็นสามชั่วโมง เงื่อนไขเหมือนกัน ไม้ไผ่ด้ามขวานเหมือนกัน จะเอาแบบนั้น เพื่อที่จะทดลอง เอาข้อมูลนี้ไป เผยแพร่ต่อไป นะครับ โอเค ลาไปเท่านี้ครับคลิปนี้